มันสิมีมื้อใดบ่น้อที่บ่ได้กินตำบักหุ่งแล้วสิพากันนอนหลับนี่ <laughs> ต้องกินซุมื้อจ้ะทุกคนบ่เช้าก็เที่ยงบ่เที่ยงก็แลงนะคะมื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมจ้าค้างหวดข้าวไว้นะคะสิเฮ็ดอาหารอีสานกินให้มันครบสามมื้อโลดจ้ะทุกคน <laughs> หนีบ่พ้นตำบักหุ่งจ้ะได้มะกอกมาแต่บ้านแม่หญิงก็เลยพากันหาวแหน่จักหน่อยเนาะค่ะก็มี เอฟ ซี ถามเข้ามาเนาะค่ะนี่ค่ะคอมเมนต์นี้นะคะว่าสอนวิธีเก็บมะกอกกับเก็บมะฮุ่งแน่เนาะจ้ะวิธีการเก็บมะกอกที่ดีที่สุดสำหรับฉันฉันก็เบิ่งมาแต่ช่องพี่ดุจจ๋าพาแซ่บเนาะค่ะเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้จ้ะทุกคนยามอยากกินจังเอามาแช่น้ำละลายน้ำแล้วก็เอามาตำได้ตามปกติเลยจ้ะก็คือเอามาถึงก็เอาเข้าช่องฟรีซเลยบ่มีอีหยังยุ่งยากบ่มีอีหยังมากมายเนาะค่ะส่วนหมักฮุงนะคะฉันก็จะซื้อแบบว่าพลาสติกที่เขาใช้สำหรับแรปอาหารนะหญิงเอามาห่อห่อไว้จังสิได้กินโดนส่วนมากบ่ค่อยได้เก็บดอกค่ะหมักฮุงเพราะว่าบ่ค่อยได้มาเนาะค่ะซื้อกินเทื่อละหน่วยสองหน่วยเอาแต่ว่ามะกอกนี่เฮาเอามาแต่บ้านมันก็เลยค่อนข้างจะหลายแหน่จักหน่อยฉันเอามาเทื่อละกะลังเบียร์กะลังเหล้านะหญิงเต็มลังเต็มกล่องเลยเนาะจ้ะทุกคนกินได้ตลอดปีเลยตำยามใดก็เอาออกจากช่องฟรีซมาละลายน้ำแข็งมันก็จะเป็นหน่วยมะกอกแบบนี้คือเก่าเลยจ้ะทุกคนมื้อนี้กินข้าวอยู่ห้องยิงเปิ้นจ้าตำบักหุ่งนะคะพากันตำบักหุ่งกินเองแล้วก็ห้วยกุ้งแห้งกุ้งแห้งเอามาแต่บ้านจ้ะทุกคนปลาดุกก็เป็นปลาดุกร้านอยู่หลังหอพักซุมฉันนี่เนาะสั่งมากินจ้าหนึ่งข้าวมื้อนี้มันล้นติบหญิงพากันหนึ่งหลายๆหนึ่งเพื่อยามตอนแลงนำก็เลยแบ่งใส่ถุงเนาะค่ะใส่ติบน้ำใส่ถุงน้ำนะคะเนี่ยมันกินง่ายเนาะจ้ะทุกคนมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องทำคลิปทำเพจเนาะจ้ะทำเพจสองช่องหญิงตอนนี้มีช่องนี้นะคะเป็นเพจหลักเพจใหญ่ของเฮาช่องกินนัวครัวบ้านๆกับอีกเพจนึงเป็นเพจส่วนตัวนะคะเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้ได้คือกันจ้ะทุกคนก็เริ่มสิแบบว่าพยายามลงคลิปสองช่องเนาะช่องพี่ดูจ๋าพาแซ่บนะฉันสิอ่อนสิอ่อนค่ะเจ้าแม่หญิงแล้วเฮ็ดสองช่องช่องไอก้อนแก้วก้อนคำช่องนึงแล้วก็ช่องดูจ๋าพาแซ่บช่องนึงยอมรับแล้วก็นับถือพี่ดุจในความขยันของเราอีหลีได้หญิงเราทั้งเป็นแม่ลูกอ่อนทั้งเป็นพนักงานประจำนะเราสามารถเฮ็ดคลิปลงได้สองช่องนะหญิงถือว่าเป็นผู้หญิงที่แบบขยันและเก่งมากใส่สิไลฟ์สดขายของขายครีมขายหยังเล่าอีกเนาะจ้ะฉันก็พยายามดูเขาเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็มาฝึกฝนให้เจ้าของเนาะหญิงจักสิขยันได้ซ้ำเพิ่นบ่บุทุกมื้อนี่ก็จะไปลงคลิปอยู่ช่องที่เป็นเป็น Facebook ส่วนตัวแต่ว่าเปิดสร้างรายได้ได้ได้เหรียญจากโบนัสตอนนี้หันก็เลยเสียว่าเร่งพยายามฝึกฝนเอาหญิงเอ้ยฉันอยากเมิดหนี้เมิดสินฉันสิฟ้าวปิดหนี้ปิดสินฉันอยากเมื่ออยู่บ้านพี่ดุดแล้วก็ลาออกแล้วเดือนหน้าก็เมื่ออยู่บ้านแล้วสิอ่อนสิอ่อนเพิ่นเบิ่งคนที่สำเร็จเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นแรงผลักดันเนาะจ้ะทุกคนเฮาสิมีแรงฮึดสู้และก้าวต่อไปในทุกๆก้าวของเฮาถึงแม้มันสิเจออุปสรรคซ้ำใดลงคลิปเทื่อแรกก็บ่มีไผเบิ่งดอกจ้ะทุกคนแต่ว่าก็ขยันหมั่นเพียรฝึกฝนลงมือทำไปเรื่อยๆจักมื้อมันก็ต้องเป็นวันของเฮาเนาะจ้ะฉันก็ภาวนาให้ฉันถึงวันนั้นเร็วๆเนาะค่ะได้เงินมาปิดหนี้ปิดสินมีอิสรภาพแล้วก็สิได้กลับเมืออยู่บ้านเร็วๆเป็นกำลังใจให้กันฝากเบิ่งฝากแยงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันในเด้อจ้ะทุกคนมื้อนี้ไปแล้วหญิงมากินยั่วเว้านัวหัวม่วนซ้ำนี่ล่ะค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุนเด้อค่ะบ่ว่าสิเป็นการอุดหนุนขนมจีนเป็นการดูคลิปเป็นการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจเฮาฉันได้อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็รับรู้ความรู้สึกดีๆจากทุกคนทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจจริงมื้อนี้ไปแล้วจ้ะทุกค น มาฝอยมาเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้ล่ะค่ะ ไปแล้ว สวัสดีจ้า